สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะกลับมาพบกันในรายวิชาสังคมค่ะ วันจันทร์ที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้แบบบูรณาการ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนากันไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้แบบบูรณาการเกี่ยวกับวันสำคัญของพระมหากษัตริย์กันค่ะ สืบเนื่องจากในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ที่จะถึงนี้ เป็นวันสำคัญของพระมหากษัตริย์นะคะ นั่นก็คือ วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูมีวิดีโอให้นักเรียนศึกษาถึงพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจต่างๆของพระองค์นะคะ ที่ทรงทำเพื่อปวงชนชาวไทย นักเรียนพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยค่ะ
สกายบุ๊กขอเสนอ เล่าเรื่องรัตนโกสินทร์ ตอนแผ่นดินรัชกาลที่ 10
ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ในวันที่ 1 ธันวาคม 2559 พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และนายวีรพลตั้งสุวรรณ ประธานศาลฎีกา ได้กราบบังคมทูลอัญเชิญ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร พระรัชทายาท ขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ ตามกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ ตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคม 2559 เป็นต้นไป สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ทรงตอบรับเพื่อสนองพระราชปณิธาน และเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง ขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เฉลิมพระปรมาภิไธยว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม 2495 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต นับเป็นปีที่ 7 แห่งการขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ขณะทรงมีพระชนมพรรษา 4 พรรษา ทรงเข้าศึกษาระดับชั้นอนุบาล รุ่นที่ 2 ณ โรงเรียนจิตรลดา ทรงศึกษาจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทรงโปรดเล่นเครื่องยนต์กลไกต่างๆ อย่างเด็กผู้ชายทั้งหลาย เช่น รถยนต์ เครื่องบิน รถถัง เรือ และโปรดทอดพระเนตรหนังสือต่างๆ ที่เกี่ยวกับการช่าง การก่อสร้าง ทรงชื่นชอบเครื่องบินและรถถัง และยังทรงพระปรีชาสามารถด้านดนตรี โปรดทรงเครื่องดนตรี แซกโซโฟน และร้องเพลง ได้ทรงดนตรีร่วมกับสมเด็จพระบรมราชชนกนาถบ่อยครั้ง พุทธศักราช 2509 ได้เสด็จไปทรงศึกษาต่อณประเทศอังกฤษที่โรงเรียนคิงมิส แคว้นซัสเซก และโรงเรียนมินฟิลด์ แคว้นซอมเมอร์เซต จากนั้นทรงเข้าศึกษาต่อระดับเตรียมทหารที่โรงเรียนคิงสกูล นครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย เมื่อสำเร็จแล้วทรงเข้าศึกษาต่อในวิทยาลัยการทหารชั้นสูง ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูน กรุงแคนเบอร์รา ซึ่งหลักสูตรแบ่งออกเป็นสองภาค คือภาควิชาการทหาร และภาควิชาสามัญระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย ทรงเลือกศึกษาในสาขาวิชาอักษรศาสตร์ และทรงสำเร็จการศึกษาในพุทธศักราช 2519 ขณะที่ทรงกำลังศึกษาอยู่นั้น ในวันที่ 28 ธันวาคม 2515 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พุทธศักราช 2519 ในประเทศไทย เจ้าหน้าที่บ้านเมืองต้องสู้รบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รอยต่อ 3 จังหวัด ครอบคลุมอำเภอหล่มสักและหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอด่านซ้ายและนาแห้ว จังหวัดเลย รวมถึงอำเภอนครไทย และอำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปทรงเยี่ยมตำรวจ ทหาร และราษฎร ทั้งยังเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาท นำหน้าทหาร บุกตะลุยเสี่ยงอันตราย ดำเนินกลยุทธ์ยิงโต้ตอบจนผู้ก่อการร้ายล่าถอยไป ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจอย่างเต็มกำลังเพื่อความผาสุกของพสกนิกรชาวไทย โดยทรงร่วมปฏิบัติการรบต่อต้านการก่อการร้ายในหลายพื้นที่ของประเทศ ระหว่างพุทธศักราช 2520 ถึง 2521 ทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ทรงเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศตลอดมา โดยเฉพาะด้านวิทยาการการบิน ทรงทุ่มเทฝึกการบินด้วยเครื่องบินเกือบทุกรูปแบบของกองทัพอากาศ และทรงเข้าฝึกบินหลักสูตรการบินเฮลิคอปเตอร์ และฝึกบินเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงจากประเทศสหรัฐอเมริกา พระองค์ทรงนำความรู้และประสบการณ์มาปฏิบัติหน้าที่เป็นครูการบินให้แก่กองทัพอากาศด้วย เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2521 ทรงผนวช ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงได้รับพระฉายาว่า วชิราลังกาลโน ทรงจำพรรษา ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นเวลา 15 วัน แล้วทรงลาสิกขา พุทธศักราช 2525 ทรงสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชานิติศาสตร์ รุ่นที่ 2 จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และในพุทธศักราช 2533 ทรงเข้าศึกษา ณ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรแห่งสหราชอาณาจักร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่แทนพระองค์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศเสมอมา อาทิ ทรงเป็นประธานในการทำนาสาธิตที่จังหวัดสุพรรณบุรี เสด็จไปในงานพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราชลมารค ณ วัดอรุณราชวราราม และเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรในภูมิภาคต่างๆ พุทธศักราช 2558 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงจักรยานพระที่นั่ง นำประชาชนทั่วประเทศ ปั่นจักรยานในกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ และกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ประชาชนชาวไทยได้ร่วมใจกันแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดเส้นทางมีพสกนิกรเฝ้ารับเสด็จอย่างเนืองแน่น บัดนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เสด็จขึ้นทรงราชย์เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน และทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระบรมราชชนกนาถ และสมเด็จพระบรมราชชนนี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ สถิตเป็นมิ่งขวัญ ปกเกล้าปกกระหม่อม แก่อาณาประชาราษฎรชาวไทย ตราบกาลนาน เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เสด็จขึ้นทรงราชย์ในฐานะพระประมุขของชาติ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระราชชนนี ต่อมาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล มีพระราชโองการสถาปนาสมณศักดิ์ สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ อัมพร อัมพโร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เป็นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เสด็จสถิต ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2560 พุทธศักราช 2561 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานความสุขนานาประการแก่ประชาชน อาทิ จัดแสดงดนตรี ณ พระลานพระราชวังดุสิต จัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาว ณ พระลานพระราชวังดุสิต และสนามเสือป่า เพื่อเผยแพร่ความงดงาม ความเป็นไทยในรูปแบบต่างๆ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 เมื่อล่วงเข้าสู่ฤดูหนาวในพุทธศักราช 2562 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระราชานุญาตให้หน่วยราชการในพระองค์จัดงาน อุ่นไอรักคลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ เป็นครั้งที่ 2 ณ พระลานพระราชวังดุสิต และสนามเสือป่า โดยเชิญชวนให้ผู้มาร่วมงานแต่งกายด้วยชุดไทยย้อนยุค สมัยรัชกาลที่ 5 และสมัยอื่นๆ มาเที่ยวชมงาน ทั้งยังได้พระราชทานพระราชานุญาตให้จัดกิจกรรมปั่นจักรยาน ไบค์อุ่นไอรัก ในโอกาสพิธีเปิดงาน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการรักษาสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย และเสริมสร้างความรักความสามัคคีในครอบครัวและสังคม ภายในงานอบอวลไปด้วยบรรยากาศย้อนยุค ทั่วบริเวณงานตกแต่งด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ พระที่นั่งไอศวรรย์ทิพยอาสน์จำลอง เรือพระราชพิธีจำลองจำนวนสี่ลำ ประกอบด้วย เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ ประชาชนได้ชมความงดงามของเรือจำลองที่งามประณีตดุจลำจริงอย่างใกล้ชิด มีสาธิตการเห่เรือในกระบวนพยุหยาตราทางชลมารค ชาวไทยและชาวต่างประเทศที่เข้ามาเที่ยวชมงานกันอย่างเนืองแน่นนั้น นอกจากมีความสุขแล้ว ยังได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมไทยอีกด้วย เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม ชาวไทยและคนทั่วโลกก็ได้ชมพิธีมหามงคล สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่ 4 ถึง 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ก่อนถึงวันมหามงคลบรมราชาภิเษก วันศุกร์ที่ 1 พฤษภาคม 2562 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับพลเอกหญิง สุทิดาวชิราลงกรณ ณ อยุธยา ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต แล้วมีพระราชโองการสถาปนาพระอัครมเหสี เป็นสมเด็จพระราชินีสุทิดา ให้ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศและฐานันดรศักดิ์แห่งราชวงศ์ วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2562 เมื่อมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงดำรงพระบรมราชอิสริยยศ เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้รับการเฉลิมพระปรมาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปรมาภิไธยย่อ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว อักษรพระปรมาภิไธย วปร มีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสาน รักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป วันที่ 4 พฤษภาคม จึงเป็นวันฉัตรมงคลในรัชกาลนี้ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการสถาปนาสมเด็จพระราชินีสุทิดาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ให้มีพระเกียรติยศสมบูรณ์ตามราชประเพณี วันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เฉลิมพระปรมาภิไธย พระนามาภิไธย และสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์พระบรมวงศ์ และวันเดียวกันนี้ได้เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมารค ตามโบราณราชประเพณี ไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เพื่อทรงนมัสการพระพุทธปฏิมาประธาน และพระบรมราชสรีรางคาร สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า วันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกสีหบัญชร พระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท มีประชาชนมาเฝ้าถวายพระพรชัยมงคลอย่างเนืองแน่น พร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง ทรงพระเจริญ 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 เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 ณ วันพฤหัสบดีที่ 12 ธันวาคม 2562 เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครทางชลมารค พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร การเสด็จเลียบพระนครทางชลมารคครั้งนี้ เป็นการเสด็จเลียบพระนครเพียงอย่างเดียว ไม่มีการถวายผ้าพระกฐิน เพื่อให้ประชาชนได้เฝ้าทูลละอองพระบาทชื่นชมพระบารมี ขบวนเรือพระราชพิธีออกจากท่าวาสุกรี เคลื่อนไปในแม่น้ำเจ้าพระยา เทียบท่าราชวรดิฐ ระยะทาง 3.4 กิโลเมตร ใช้เรือพระราชพิธีทั้งสิ้น 52 ลำ มีเรือสำคัญ ซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งสี่ลำ คือ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ พุทธศักราช 2563 ทั่วโลกเผชิญสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโคโรนา หรือโควิด-19 ในประเทศไทย วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2563 พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 เป็นรายแรก จากนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาจากเมืองอู่ฮั่น พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยการดูแลรักษาสุขภาพพลานามัยของประชาชน ตลอดจนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาโรคโควิด-19 ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อัญเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนในชุมชนต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น พระราชทานเครื่องช่วยหายใจและเครื่องมือแพทย์แก่โรงพยาบาลต่างๆ เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยในประเทศไทย และเตรียมพร้อมรับสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา -19 พระราชทานนวัตกรรมห้องตรวจหาเชื้อ พัฒนาโดยบริษัทซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ให้แก่โรงพยาบาล 20 แห่งทั่วประเทศ ตามโครงการเครื่องช่วยหายใจ และเครื่องมือแพทย์พระราชทาน ปกป้องบุคลากรทางการแพทย์จากโรคโควิด-19 พร้อมเสริมการป้องกันโรคระบบทางเดินหายใจอื่นๆได้ด้วย จัดทำรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย มีอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพในการตรวจโรค และมีระบบสารสนเทศที่ทันสมัย โดยมีห้องเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย จัดเป็นห้องปลอดเชื้ออีกด้วย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ดังพระราชประสงค์ เพื่อปกป้องรักษาบ้านเมือง พระศาสนา และอาณาประชาราษฎร์ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปตลอดกาลนาน
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่นในการสืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ปวงไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทรงประกาศพระองค์เป็นพุทธมามกะและอัครศาสนูปถัมภก ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา รวมถึงทรงอุปถัมภ์บำรุงศาสนาต่างๆ เช่น คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดู และซิกข์ เพื่อสร้างให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน โดยมีศาสนาทุกศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจระหว่างชนในชาติให้เป็นหนึ่งเดียว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดโครงการจิตอาสาพระราชทาน เชิญชวนให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความรักชาติ บ้านเมือง รู้รักสามัคคี และร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม ในยามที่ประชาชนประสบภัยพิบัติ โรงครัวพระราชทาน เป็นหนึ่งในน้ำพระราชหฤทัยที่พระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชน รวมทั้งผู้ปฏิบัติงาน ให้ความช่วยเหลือในทุกพื้นที่ เพื่อให้มีอาหารการกินในยามเดือดร้อนอย่างทันท่วงที ทรงห่วงใยเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ จึงพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และพัฒนาระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องมือแพทย์พระราชทาน พร้อมทั้งพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ แก่โรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศ อาทิ โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลเหล่าทัพ และโรงพยาบาลตำรวจ ประกอบด้วย รถชีวนิรภัย ห้องตรวจเชื้อไวรัสโคโรนา เครื่องช่วยหายใจ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว หน้ากากอนามัย หมวก เฟสชิลด์ และชุดป้องกันการติดเชื้อโรค สร้างความปลื้มปิติแก่พสกนิกรทุกหมู่เหล่าเป็นล้นพ้น ทรงพระราชดำริพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด-19 ดำเนินการรูปแบบจิตอาสาร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อบรรเทาความทุกข์และความเดือดร้อนของประชาชนที่ถูกเลิกจ้างงานและขาดรายได้ โครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด-19 เป็นการต่อยอดโครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้มีรายได้จากการเข้ามาทำงานในฟาร์มตัวอย่าง และนำความรู้เกี่ยวกับการเกษตรทฤษฎีใหม่ และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาถ่ายทอดด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ทั้งการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การปลูกพืชอาหารสัตว์ เกษตรอินทรีย์ เกษตรผสมผสาน ไปประกอบอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ขอถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ในวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีจิตอาสาทำความดีค่ะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆที่นักเรียนพอทำได้ ถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งมาในไฟล์งานคุณครูค่ะ การส่งงานในวันนี้นะคะ จะมีภาพถ่ายในขณะที่นักเรียนนั่งชมคลิปวิดีโอ และภาพถ่ายที่นักเรียนได้กระทำความดีเป็นจิตอาสานะคะ เสร็จแล้วส่งภาพถ่ายในโฟลเดอร์งานสังคมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียน วันนี้ สวัสดีค่ะ